โอ้ยรถมีคอกทำประกันอะไรดี วันนี้นะคะ หญิงแป๋วนะคะ จะพาทุกคนไปดูนี่เลยค่ะ คุ้มภัยโตเกียวมารีนค่ะ เป็นน้องๆของป .หนึ่ง นั่นเองสองบวกของเรา รถชน รถหาย รถไฟไหม้น้ำท่วมมีหมดเลย ได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนด้วยนะคะซ่อมคู่กรณี หกแสน บาท ชนคนตาย ห้าแสน บาทต่อคนสูงสุด สิบ ล้านบาท ประกันตนผู้ขับขี่คดีอาญา สองแสน บาท และมีรถหายไฟไหม้ตามทุนประกันน้ำท่วมนะคะ พิเศษสุดๆเลยให้นะคะ ตัวนี้ปกติตัวอื่นไม่มีนะคะ นี่เลยให้ ห้าหมื่น บาทค่ะ แล้วยังมีประกันในส่วนของผู้ขับขี่นะคะ รถเราเนี่ยผู้ขับขี่ผู้โดยสารรักษาจากอุบัติเหตุนะคะ ก็คือครั้งละ ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้จะตอนไหนนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ราคานี้นะคะ ทุน หนึ่งแสน บาทเพียง เจ็ดพันสองร้อย นะคะ ทุน สามแสน ค่าเบี้ยเพียง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทเท่านั้นเอง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ติดต่อหญิงแป๋วมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ